สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนเลขดัง ดวงมหาเฮงโชเฟอร์10 ล้อบุญหล่นทับ ถูกหวยรางวัลที่ 1 รับเต็มๆ 30 ล้านบาท วันที่ 1 ตุลาที่สภ.บางน้ำเปรี้ยว อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราร้อยตำรวจเอกพิทักษ์พงษ์กาวี รองสวสภ.บางน้ำเปรี้ยว ได้รับแจ้งความลงบันทึกประจำวันว่า มีคนถูกสลากกินแบ่งรัฐบาล รางวัลที่ 1 หมายเลข 484669 จำนวน 5 ใบ รวมเป็นเงิน 30 ล้านบาท ทราบชื่อนายสำรองอายุ 57 ปี โดยนายสำรองกล่าวว่า ตนเองเป็นชาวโคราช มาทำงานขับรถ 10 ล้อพ่วง อยู่ที่โรงสีเกรียงชัย จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นเวลาประมาณ 5-6 ปีแล้ว ที่ผ่านมาตนเองก็ชอบเสี่ยงดวงเป็นประจำ ซื้องวดประมาณละ 10 ใบ ส่วนลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่ 1 นั้น ตนได้ซื้อมาจากแม่ค้าที่ขายอยู่ปั๊มปตท.ตำบลหมอนทอง อำเภอบางน้ำเปรี้ยว จังหวัดฉะเชิงเทราหลังจากลงบันทึกประจำวันไว้แล้ว วันที่ 2 ตุลาถึงจะไปขึ้นเงินรางวัล และยังไม่ได้วางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป เพราะยังงงอยู่และตื่นเต้นมาก ไม่กล้ารับโทรศัพท์ ต้องให้เพื่อนที่สนิทเป็นคนรับแทน และวางแผนการดำเนินชีวิตอีกครั้งหนึ่งสำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 ตุลารางวัลที่ 1 หมายเลข 484669 รางวัลเลขท้าย 2 ตัวออกหมายเลข 50 รางวัลเลขหน้า 3 ตัวออกหมายเลข 206 และ 996 รางวัลเลขท้าย 3 ตัวออกหมายเลข 278 และ 194 งานนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ขอบคุณแหล่งที่มาข่าวจาก Daily News หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ